โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมวาที omron จะมา รีวิวนะครับ ดูบรรยากาศวันนี้เนาะ ห้อง meeting นะครับนอนเป็นตึกเนาะโอเค สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ปึ๊บ unbox นะครับ เปิดว่า NX 502-1003 นะครับ จะเป็นยังไง แล้วก็ การ์ดตัวนี้นะครับ NX-EIP 021 นะครับ โอเค นี่แกะมาใหม่นะครับ ยังไม่แกะเลยนะครับ มีโลโก้ omron นะครับ อันนี้เป็น มาใหม่นะครับ เข้ามาที่ไทยเป็นตัวแรกนะ speed จะแรงขนาดไหน การ์ด EP speed 1 gig นะครับ แต่ก่อน 100 เมกนะครับ ตอนนี้ความเร็ว ladder อยู่ที่ 0.5 nanosec นะมาดูกัน เราจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ว้าว ตัวแรกนะครับ ฟังก์ชันสูง 3 Database นะครับ OPC UA MQTT เดี๋ยวนี่ยังไม่แกะเนาะ เดี๋ยวแกะ unbox ให้ดูเนาะ มีโลโก้มาใหม่นะ อันนี้เป็นตัวจริง แต่ก่อนมีตัว demo เข้ามาแล้วนะที่ไทย 2 ตัว แต่อันนี้เป็นตัวจริงว่า มาดูนี่นะครับ lot number ต่างๆ โอเค เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมก็ จะมีตัว CJ CPU ให้ดู โอเค เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ ให้ดูนะ เอาแบบเรียวๆเลยแล้วกันนะ คลิปสดใหม่ ตัดสติ๊กเกอร์ โชว์ วาบเข้าไป นี่ปุ๊บ เนาะ ไม่ต้องตัดกันแล้ว อยู่ที่ข้างในเจออะไรบ้างฟับ ปึ๊บเจอมาอะไรก่อน คู่มือ safety ก่อนเลยนะครับ คู่มือ manual safety NX safety นะครับ มีภาษาต่างๆ ญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาอะไรให้ดูเนาะ โชว์ขึ้นมา ว้าว CPU จะเป็นอย่างนี้ นะครับเขาก็จะอะไรมาให้บ้าง โอเค ทุลักทุเลหน่อยเนาะ ไม่มีคน จับกล้องให้ เดี๋ยวดูวิวไปก่อนแล้วกัน ขอวางแป๊บนะ ผมยกออกมาไม่ได้ ปึ๊บ โอเค มาแล้ว CPU 5นะครับ โอเค มีอะไรให้บ้างอ่ะ มาดูกัน เดี๋ยว มือเดียวนะ มือเดียว มือเดียว โอเค สั่นอย่าว่ากันเนาะ โอเค แกะมาแล้ว มีอะไรบ้างข้างใน ห่อมาอย่างดีครับ กันกระแทกอย่างนี้เนาะ โชว์ วาบ โอ้ นี่ใหม่นะ ของจริง แป๊บหนึ่งนะ ขอตั้งอันนี้แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมให้ดู <coughs> เรียวๆนะครับ นี่แล้วมาแล้ว โอเค หมุนมา วับ ออกมาจากถุงแล้วนะครับ ดู วับ หน้าตา ได้บ้าง ข้างๆ ปึ๊บ เปิดขึ้นมาก็จะมีช่องเหมือนเดิม SD card นะครับ dip switch แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ แบตเตอรี่มีหน้าที่ real time clock เนาะ ถ้าสั่งก็ถ้าจะแบตเตอรี่ตัวนี้มีหน้าที่เก็บเอา real time clock ก็คือวันที่เวลาปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ใครมา พอร์ต EIP พอร์ต 1 EIP พอร์ต 2 EtherCAT มาให้ แล้วก็ I/O ต่อตรงนี้นะครับ โอเค ก็นี่คำเตือนเขาเนาะ แล้วก็คำเตือนตัวนี้มี EtherCAT อะไรต่างๆ แกะเลยนะ ไม่สนนะ ผมแกะเลยนะ โชะ ชึบ NX5 run error นี่ไง คล้ายๆเดิม คล้ายๆกับตัวนะครับ มีพอร์ต status ก็โชว์ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ก็ด้านข้าง อันนี้ก็ดึงออกตรงนี้นะ ฟึบ busbar ตรงนี้ครับ อย่าไปเอามือสัมผัสเนาะ มันเอาไว้ต่อ I/O นะครับ โอเค Wiring ก็ นี่รุ่นจะมี MAC address บอกด้วยนะครับ เวอร์ชัน มีพอร์ต มี MAC address ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 1.6 นะครับ ไฟ2ไฟ 24 โวลต์ต่อเข้าพอร์ตนี้นะ บางทีต่อผิดระเบิดมา เครื่องแพงนี่เสียนะ นี่ 24 โวลต์ นี่บวกลบต่อเข้านี้นะครับ เข้า terminal ตรงนี้นะ ด้านหน้านี้นะ นี่บวกนะครับ มันถึงกันนะ นี่ลบเนาะ อย่าไปต่อผิดนะ ซื้อมาแพงๆ ต่อไฟผิดพังนะ อันนี้ก็เสียบการ์ด I/O รุ่นนี้พิเศษหน่อยนะครับ ต่อการ์ดด้านข้างได้ เรียงไปฝั่งนี้นะ ได้ 64 การ์ดนะครับ 4 การ์ด โอเค I/O แล้วก็ข้อดีตรงนี้มันจะประกบการ์ด EIP ได้นะครับ การ์ด EIP ได้ <coughs> โอเคมา แกะกันเลย เดี๋ยวอันนี้ผมนี่ประกบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปข้างบนเนาะนะครับ แบบสดๆเนาะ ท่านในตามผมก็จะทำให้ดูจริงๆนะ โอเค นี่ แต่ก่อน demo มันไม่มีสกรีนตรงนี้นะ อันนี้ไม่มีอะไรเสียบแลนนะ โอเค ก็อันนี้ไม่มีอะไร ในข้างในดูครับ วงจรเขานะครับ มี IC มี heatsink มีอะไรข้างในนะครับ บนเนาะ มี รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีพัดลมในตัวเนาะ omron แต่ก่อนไม่มีพัดลมนะ รุ่นนี้จะมีพัดลมในตัวนะครับ ระบายความร้อนเพื่อจะความเร็ว มา CPU แรงด้วยการ์ด Ethernet IP ที่แรงเอาไว้ทำ Tag Data Link Modbus TCP ก็แปะด้านข้างตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกัน สไตล์เราเนาะ ขอตัดก่อน คัตเตอร์ โจกเข้าไป ชึบ มือเดียวครับ ถ่ายแบบเร็วๆนะ ตัดกันนะ ตัด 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 โอเค เก็บคัตเตอร์ก่อน อันตราย เปิด เป็นยังไง โชว์ ฟาบ ตัวนี้ก็จะมีการ์ด manual ต่างๆ โอเค ผมอ่านทดสอบมาเยอะแล้ว อันนี้ให้ดูนะ กึบเข้ามา EIP นะครับ Ethernet IP การ์ด ความเร็วนะครับ โอเค วางไป คู่มือไม่ไว้ เก็บไว้ใส่กล่อง เรา user อ่านมาเยอะแล้ว โอเค มาดูกัน แกะ แกะ ชุบ เหมือนกัน เป็นไงบ้าง ขออนุญาตออกไปถุง CPU แรงนะครับ โอเค ครับคำเตือนนู่นนี่นั่นนะ โอเค โชว์ ดึงออกมา ฟาบแกะนะครับ ฟาบ เราก็ดูว่ามีอะไรบ้าง โอเค มาดูก่อน สะท้อนแสงนะ EINX EIP 0201 นะครับ Ethernet IP นะครับ พอร์ตแลนมี EIP 1 EIP 2 คนละวงนะครับ IP คนละวงนะ มีคนละวงนะครับ ผมก็ได้เล่น demo มาสักประมาณเดือนนึงแล้วดวน demo ที่ผมได้เล่นมานะ ก็จะมีตัวนี้นะครับ พอร์ตแลนมาให้2อัน ข้างๆนี้ นี่ ประกบยังไงในไอเวลาเราจะต่อเนาะ คือ IP ตัวนี้มันเป็น 192.168.250.1 251.1 อันนี้มันจะชนกันนะครับ เวลาเราก็ฟิกนี่มาประกบเข้าตรงนี้นะ ประกบเข้าด้านข้างตรงนี้ต่อเข้าไป รุ่นนี้จะต่อการ์ด EIP 021 นี้ได้ ทั้งหมด 5 การ์ดต่อเข้ามาไล่ๆก็ต่อข้างๆนี่ครับ ประกบเข้าไปตรงข้างๆนี่นะ นี่ ประกบเข้าไปตรงนี้นะแกะอันนี้ออกนะ แล้วก็ประกบเข้าไปข้างๆนี้นะครับ ประกบเข้าไปตรงนี้นะ นี่ครับแกะตรงนี้นะนี่ไหม แกะตรงนี้ออกนะปั๊บนี่ครับ ใส่ง่าย เอานี้มาประกบเข้าไปโอเคดู คนต่อไม่ปิดนะฮะ ประกบเข้าไปอย่างนี้ เลื่อนตรงนี้ออกก่อนเนาะ เลื่อนขึ้นนะล็อกขึ้นนะ ถ้ามันจะล็อกนี่มันจะเลื่อนขึ้นก่อน เลื่อนอันนี้ฝั่งนี้ขึ้นนะ กบเข้าไป นี่ฮะ โชว์ อย่างนี้แล้วก็ล็อก กบเข้าไปด้านข้างตรงนี้โอเคให้ดู นี่ กบประกบมาแล้วก็ล็อกเข้าไปลงกดลงนะครับโอเคไปฝั่งนี้ ก็กดลงนี่เห็นไหมครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ มี Ethernet IP port 1 Ethernet IP 2 EtherCAT นะครับมี status แล้วก็ NX 1300 102 สามารถแปะการ์ดเข้าไปได้อีกต่อเข้าไปตรงนี้ได้ต่อนะครับ โอเค เราสามารถ ซื้อมาแปะตรงนี้ต่อเข้าไปอีกนะครับ เอาการ์ดนี้ไปใส่กับอันนี้ได้ไหม102ไม่ได้นะครับดูดิตัวมัน แค่ความสูงมันก็ไม่ได้แล้วนะ จะมาประกบครั้งนี้ไม่ได้นะเอาเดี๋ยวแกะให้ดู จะหลายท่านเอ้ย จะเอาการ์ดนี้ซื้อจากการ์ดนี้ไม่ได้ไหม นี่ ตัวนี้มันไม่มีที่แปะนะไม่มีนะ เอาการ์ดนี้มาแปะตรงนี้ ไม่ได้นะครับ แปะไม่ได้นะ ถ้าแท็กไม่พอตัวนี้ก็มีข้อจำกัดเยอะนะครับ1.2ไม่ได้ ต้องแปะที่ NX5 เท่านั้น อย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไฟให้ดู ต่อไฟต่อไฟ24 โวลต์นะ เป็น switching นะอันนี้ก็มี ต่อสดๆเลย จะรัดบูทได้ไหมนะครับ ต่อแล้วจะระเบิดไหมนะต่อเลยนะอันนี้แบบ คลิป บวกเข้าไป ต่อยังไงอ่ะ ก็ดูตรงนี้นี่ครับที่ผมให้ดูนะ นี่บวก เอาอันนี้บวกนะ ช่อง A นะ บวก เป็นไงคลิป สุดๆ โชว์เข้าไป บวกเข้าบวกนะครับ ถ่ายมือเดียว สไตล์ผม กดเข้าไป โชว์นี่ไง ลบไง เอาลบมา ใส่ลบ ใส่ลบ <coughs> ใส่ลบมา ดึงเข้าไป นี่ครับ นี่ลบ เอาลบเข้าไป โชว์เข้าไปนะครับ เป็นหางหนูนะ ผมทำอะไรนะ เอาเด้งออกไป มือเดียว ไม่ต้องห่วงนะ เรามันลูกทุ่งแล้ว โอเค กบการ์ดเข้าไป อันนี้มา unbox ให้ดูนะว่ามันใช้ยังไงเนาะ โอ<coughs> เค ประกบเข้าไป ไป run ไฟดู โอเค ประกบเข้าไป ล็อกนี้นะ ล็อกนี้ โอเค แล้วก็ล็อกนี้ ไฟอยู่ไหน มา เร็วๆ ไม่ต้องตัด <coughs> CPU อ่ะ ไป ต่อไป ต่อไป ไป run โอเค ต่อให้ดูเนาะ มา อย่างนี้เลยอ่ะ วางลงไป จังๆ นี่ก็ ต่อไป นี่ปลั๊กไฟ ต้องห่วง มันถึงกันนะ ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้มันถึงกันนะ ไม่ต้องไขว้กันอย่างนี้ก็ได้นะ บวกลบนะ บวกอันนี้มา 220 โวลต์ ตัวละแสนนี่ต่อไฟผิดพังนะ 24 โวลต์นะ ให้ดูนะ จังๆ นะ นี่ power supply switching 220 220 output 24 โวลต์ นี่ ต่อ แบบนี้นะครับ run อ่ะ มาฟังเสียง CPU ว่าเป็นยังไง โชว์ นี่ยังไม่ติดเนาะ ปั๊บเข้าไป ปึ๊บ มาแล้ว CPU มาแล้วครับ บูตขึ้นมา ไฟ status มันก็ติดมานะครับ ติด IP port 1ก็ไฟขึ้น โอเค วันนี้ อันนี้คลิปนี้มา unbox ก่อนนะ unbox ให้ดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไง ใช้งานได้ไหม ไฟ status ขึ้นมา พอร์ต Ethernet IP นี่ให้ดูภาพรวมเนาะ ไปแล้ว ให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยว เขียนโปรแกรมอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้ดูคลิป ต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาทดสอบ การแกะ unbox ให้ดูแล้วก็ต่อยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เสียนะครับไม่ระเบิดเนาะ ระวังด้วยนะครับว่าบางทีเข้าใจผิดเนาะ เนี่ยผมเห็นลูกค้ามีส่งมาซ่อม จะไปงัดออกนะอันนี้มันติดมากับตัวเนาะ เขาไปแกะตรงนี้มันแตกนะ เขาคิดว่าตัวนี้มันจะจ่าออกจากได้ไม่ได้นะอย่าไปแกะออกนะครับแตกใช้ไม่ได้นะส่งเคมมาก็ไม่ได้นะ โอเคมีพัดลมในตัวนะครับโอเค ให้ดู อยู่ แล้วก็อันนี้แปะการ์ดนี้ได้อีก ลิงก์กับ touch screen ลิงก์กับ tag หลายๆตัวนะครับเหมาะกับ การทำพวก Database นะครับรองรับ MQTT Database 3 Database นะครับ พอร์ตแลนนี้1 speed ปกติ แลนตรงนี้ speed 100เมกอันนี้1 gig นะครับ baud rate เยอะขึ้นนะครับ โอเคให้ดูภาพรวม เป็นไง มีไฟข้างใน ซ้อนแสง นี่ไง ชัดๆจังๆกันไปเลยแกะให้ดู unbox นะครับ ส่วนโปรแกรมหรือว่าคลิปอะไรยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับวันนี้ก็ ตัวแรกของเมืองไทยนะครับมาแกะมาให้ดูสเปค แรงมากครับตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ omron ได้นะครับ omron ทั่วโลกนะครับ ตัวนี้ที่ไทยก็มีโปรโมชั่นแล้วก็วางแผน จำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อาจจะ สดๆเนาะ คลิปนี้ไม่ตัดเลยนะไม่ตัดต่อนะครับแกะให้ดูเปิดแกะตัด นะเพื่อ บางทีน้องๆพี่ๆหลายท่านไม่รู้วิธีเปิดวิธีตัดใช้ไงยังไงโอเคเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะ เอามากันแกะรีวิวให้ดู โอเค ก็น่าจะเห็นภาพ โอเควันนี้ ผมวาทีomronก็น่าจะจบ การรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Product omron ก็ทักทายกันมาได้นะครับ โอเค วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ